ครับ สวัสดีครับ อยู่กับชูลูกอีสานไมโครซิ่งอีกเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ได้รื้อถอดตัวนี้มาล้างครับ ดูครับโอ้ เหมือนของใหม่เลยพี่น้อง เห็นไหม เราต้องล้างให้สะอาดนะครับ มันเป็นอันตรายต่อหัวฉีด วันนี้พี่เก่ง รื้อให้ครับ สุดจัดเลย
หรือให้ล้างเอง
รื้อให้ล้างเอง ล้างเองนิดเดียว <laughs> พี่เก่ง ดูครับ ไม่มี
อ๋ออย่าไป
ปกติจะมีขี้เขม่านะครับ เต็มเลย ขี้มันจะตันหมด เราต้องล้างบ้างนะครับ รถทุกคัน นี่ครับ ก็จะได้เวลา โอ้ตอนนั้นอู้ เหมือนประเก็นใหม่เลยพี่
สเปรย์แดง
อู้ สวยมากเลย เจ๋วครับ จอจานยอยักษ์เจ๋ว <laughs> ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนครับ ที่ผมไม่รู้เรื่องเลย นี่ก็ช่างเก่งก็จะเริ่มประกอบนะครับ
ไปไหนครับ
เราซื้อมาต้อง
ยังไม่
ขยันล้างตัวนี้นะครับ ช่างเก่งบอกถ้าไม่ล้างอันตราย
อืมบลุ
ตัวนี้ก็สะอาดแล้วครับ
อาตัดตัวไหน
ใช้เวลาไปประมาณครึ่งวัน ล้าง ถ้าล้างเองไม่เสร็จง่ายแล้วครับ <laughs> ไม่รู้เรื่อง <laughs> อย่าไปหาถอดนะครับ ถ้าไม่ใช่พี่เก่งนี่ไม่กล้าถอดหรอก
ถ้าไม่ใช่ช่างชำนาญการนะครับ
พี่เก่งอยู่ใกล้ครับ
แต่ถอดเองสายรื้อหมดเลย
ตัวนี้ผมก็ถอดออกมาแล้ว ตัวนี้โล่งหมดเลย ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบ นี่ อุดไว้เรียบร้อยครับ ตัวนี้อะไรนะพี่
เออลิ้นเร่งลิ้นปีกผีเสื้อ
ลิ้นปีกผีเสื้อครับ ตัวนี้ก็ล้างเหมือนกันนะครับ
ล้างไปเถอะ แรงเท่าเดิม
แต่เครื่องมันสะอาดใช่ไหมพี่
อืม แต่ถ้าเป็นรถที่ไม่ได้อุดอะ เวลาล้างแล้ว ใช้งานมันจะดีกว่าเดิม
อืม
เออเครื่องมันโล่งการทำงานเครื่องมันสมบูรณ์กว่าเดิม
ความร้อนก็ลด ใช่ไหมพี่เกี่ยวไหม
ใช่แล้วก็จะอ่าบูทเทอร์โบมันก็จะอ่านได้แม่นกว่าเดิม ถ้าเป็นรถ standard เทอร์โบนะ
อืม
ที่เขาไม่ได้อุดกันอ่ะ
ครับ
คือการทำงานก็จะกลับมาฟื้นคืนเหมือนเดิมออกตัวอะไรก็จะดีกว่าเดิม
อืม
บางทีเราไปทำปลายเหตุอ่ะเรายังไม่แก้ตรงเนี้ย
ครับ
จูนไปอะไรยังไงมันก็ไม่ได้ร้อยหรอก
อืม
มันต้องทำเนี่ยตั้งแต่ระบบน้ำมัน ระบบน้ำมันก็คือตั้งแต่ถังน้ำมัน
ครับ
ยันมาถึงหัวฉีดอ่ะ
ใช่
ถ้ารถเรามั่นใจว่าเออมันยังปกติดีก็ เอาไปจูนไปอะไรได้ ก็ระบบ
ทีนี้ก็เวลาจูนก็
ระบบอากาศก็คือท่อร่วม ท่อเทอร์บงเทอร์โบไม่แตก ในนี้สะอาด นั่นแหละ
จูนง่ายหรอพี่
คือ ใช่เพราะว่ามันจะมี ถ้าตัวนี้มันอ่านการไหลของอากาศได้ตัวนี้ Air โฟ เนี่ย
อ๋อตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์โฟร์
คือมันดูดแล้วอัด ดูดแล้วอัดจ่ายแล้วลิ้นช่วยด้านในทำงานปกติเนี่ย มันก็ใช้ได้แต่ถ้าเป็นรถที่เขาแต่งซิ่งแล้วก็จะเด็ดลิ้นทิ้งหมด
อืม
ก็จะถอดลิ้นทิ้งหมดเขาไม่เอาไว้หรอก
ลิ้นในที่เห็นเมื่อกี้นะ
นั่นแหละ
นี่ตัวนี้ก็เหมือนตัวนี้แหละใช่ไหม
บางคันก็ตัดทิ้งหมด
ลิ้น
เขาไม่เอาไว้ แต่เวลาดับเครื่องมันจะสะบัด
ตึกตึก อืม
เวลาพวกเนี้ยมันจะมีเอาไว้สำหรับเวลาหรี่อ่ะ คือมันจะปิดหรี่แบบไม่ไม่มันจะปิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันเป็น step motor
ครับ อืม
ปิดงี้ ปึ๊บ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 อย่างเงี้ยแล้วแต่การทำงานของเครื่องยนต์
ครับ
พอ อี จี อาร์ มันเปิดเนี่ยถ้า อี จี อาร์ มันเปิดให้อากาศไอเสียมันวนใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้มันจะหรี่
อืม
มันจะหรี่ปิดมันจะดูด เอาไอเสียมาเผาไหม้ใหม่ อากาศก็จะเข้ามาน้อยลง
ครับ
เอาไอเสียเข้ามาเผาไหม้ใหม่
ใช่ นี่นะครับฟังไว้นะครับพี่น้อง
อุดไม่อุดไม่รู้ดูเอาเอง
<laughs>
ปัญหาไก่กับไข่ อุดดีหรือไม่อุดดี
อืม
ดูเอาเอง
ดูเอาเองครับ
ที่ผมเฉพาะแค่ของผมเนี่ยที่รื้อมาทำเนี่ย ดูเองว่ามันสกปรกแค่ไหน
<laughs> ขนาดของผมยัง
ไอ้ที่สะอาดสะอาดไม่เลอะน้อยคัน
เยอะนะ อืม
น้อยมากที่ที่เจอนะน้อย
ครับ
ไอ้แบบรื้อมาแล้วยังสวยท่อแบบยังเลอะนิดนิดหน่อยหน่อยเอง
อืม
แต่วิ่งเป็นแสนโลนะ
ครับ
เออน้อยไม่ค่อยได้เจอ
น้อย
น้อยมาก ส่วนมากบางคนรถบ้านเราใช้วิ่งไม่ได้เร็วไง
ครับ
วิ่งเกียร์ห้าหกสิบอย่างเงี้ยเกียร์ห้าวิ่งอยู่ประมาณสักหกสิบ
อืม
ไอเสียมันจะเปิดวนมาเผาไหม้ไหม
ใช่ ตัวนี้ก็ตัดออกมาแล้ว อุดไว้หมดเลยครับ
อันนั้นจริงๆมันจริงๆไม่ถอดก็ได้แต่เจ้าของอยากได้โล่ง
ครับ
ก็ถอดออกซะเพราะว่ามันอุดไปแล้วมันไม่จำเป็นแล้วมันไม่ได้ใช้งานแล้ว
ครับ
แต่บางคนก็อยากจะเอาไว้เดิมๆเหมือนรถเดิมๆไงหมกหมก
อืม
นั่นนี่นะเอามือเปื้อนอะไรนั่นนะอือ
เหมือนไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
อือ
อืม
เป็นไรนนท์
เนี่ยพี่ พี่เอาไปส่งไปทำใหม่ ยิงใหม่เลย
อันนี้อันนี้ ไม่มีสาระนะครับ
นะ
อันนี้เริ่มไม่มีสาระแล้ว
ได้ได้ได้ ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเข้าไปไหน
เนี่ยน้ำมันเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
หนูร่วงเลย
มันมีคราบแล้วเมื่อกี้
โอ้เนี่ย
ไอ
ไง
เป็นเศษเศษเหรอ
เนี่ยน้ำน้ำหม้อน้ำเราอ่ะน้ำหม้อน้ำ
มันเป็น
ล้างไว้พี่
เราเราไม่ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนไปเปลี่ยนน้ำมาน้ำแล้ว
อืม
มันจะ
ซื้อน้ำยาหล่อเย็นมาใส่
จริงๆอ่ะ ระวังเรื่องความร้อนอะไรพวกนี้
ครับ
ต้องถ่ายไหมครับ
ไปฉายไปไหนอีกแล้ว
ถ่ายได้ไหม
ไฟฉายแล้ว
นี่ตกไปตรงนี้
ไปฉายไปฉายไปฉายไม่หาไปฉาย
เอาแล้วแล้วแล้วถ้าเราไอ้ถ่ายแล้วก็ใส่ไหมได้ไหม
ได้
ก็ให้ช่างเก่งถ่ายให้วะพี่มันสนิมหมดเลย
แต่มันก็
ไม่เดี๋ยว
ระวังเจอระวังเจอหม้อน้ำรั่ว
เดี๋ยวค่อยถ่าย ตัวนี้มันชอบเป็นใช่ไหมพี่
ไอ้นี่แล้วมันแปลแล้วนะถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำยา ปล่อยไว้จนมันเปลี่ยนสีน้ำตาล
เปลี่ยนเลยนี่มันจะเป็นสี
ถ้าเราไม่ได้ใส่น้ำยานะ
เป็นแล้ว
นี่ไงเป็นสีน้ำตาลแล้วนี่พี่เปลี่ยนเลย
ไม่ยัง
ถ่ายเลยแค่ถ่ายน้ำเอง มันรถดำผม
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยถ่าย
ให้เปลี่ยนนะใส่เอาของโตโยต้าใส่ เป็นแกลลอนใหญ่
อืมน้ำยาอะไรพี่
ยาหล่อเย็นอ่ะ คูแลน
แค่ขวดละร้อยเอง
น้ำยามันจะช่วยอะไรบ้างพี่
ไม่ถ้าเป็นของโตโยต้าเป็นแกลลอนใหญ่สี่ร้อยกว่าบาท
เท่าไหร่ สี่ร้อย
น้ำยาหล่อเย็นมันช่วยมันช่วยอะไรบ้าง
ถ้าใส่หมดนั่นเลยบอกครับ
ไม่ต้องเติมน้ำแต่พวกนี้น่าจะสองแกลลอนอ่ะ
อืม
สองแกลลอน
ผมมใส่ขวดเล็กนิดเดียวเอง
มันช่วยได้เยอะเลยแหละ
ช่วยได้เยอะ
ช่วยให้ไส้ในภายในเครื่องสะอาดปั๊มน้ำไม่รั่วลูกปืนไม่แตก
มันเคลือบไว้ป่ะพี่
ใช่
พอผมขวดนิดเดียวเองตอนไปทำห้องน้ำเขาเสียมา ดีไหมครับอันนั้น
นั้นก็ทั่วไป แต่ว่ารถใหญ่ไปใช้น้ำยาของแพงๆมันก็เปลือง
อืมมันก็ต้องใส่เยอะเนาะ ได้อยู่
ยังไม่ตันเท่าไหร่อย่างเงี้ยเรายังใช้น้ำยาล้วนๆได้
บ่
อืมเพราะยังไม่ตัน บางคันเนี่ยอย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลยนะ คือตันแล้วก็ สีน้ำตาลเนี่ยแข็งเลย
ครับ
เป็นสนิมเหรอ
อันนี้เริ่มแล้วคือมันมันเป็นอย่างน้ำยามะนาวนะ รถเดิมๆก็เป็น
อืม
รถที่ก็ใช้น้ำยาอย่างเดียวนะไม่เคยเอาเติมน้ำอะ
อืม ครับ
พอมันหมดสภาพน้ำยาจากสีเขียวมันแปลเป็นสีน้ำตาล
โอ้
แล้วมันจะกัดรั่วไปหมด น้ำยาของมันอะ
ครับ ถ้าเราขยันเปลี่ยนน้ำมันได้ไหม
ต้องใช้น้ำยาถ้าเราใช้น้ำยาแล้วก็ยาว
อ๋อต้องใช้น้ำยาวเลย
เออเดี๋ยวน้ำยาเนี่ยมันจะไปกัด กัด ไอ้พวกเนี้ยที่มันเกาะอยู่ตามผนังอะร่อนมาเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อย
อืม
ก็จะไปพักอยู่นู่นถอดแค่นั้นน่ะล้าง
ตัวนี้
มันจะวนมานะนี่หรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่ที่โคลนจะไปพักอยู่ที่นั่น
มันดันมานะพี่นะใช่อยู่มันดันมา
ใช่
นี่ไงมีตะกอนนิดนิดเดียว
ที่โคลนตะกอนจะไปพักอยู่นั่นหมดเลยนะ
เนี่ยดู
อืม
มีตะกอนนิดนึงนิดเดียว
ถ้าระบบน้ำหมุนเวียนปกติอ่ะมันจะไปดันขี้โคลนไปไว้นู่น
อืม ครับ
พอมันฟอกก็มันจะลอยตัวมันจะดันไปนู่น
ครับ
ช่วงเราขับ เนี่ยรถยกอ่ะน้ำยานี่สีชมพูเลย
สีชมพูค
เออั
นเนี้ย
ใช่ของใช้ของโตโยต้า
เดี๋ยวเงินเงินออกก่อนพี่เดี๋ยวซื้อมาใส่
ฮะ ไม่เปิด
สองกะลอน
ใส่น้ำมันมิเนียมเลย เฮ้ยว่าน้ำมิเนียม
อะไร หมดหมดลมแล้ว
หมดแล้วลูก
ถอดพัดลมออกพี่
หมดลมแล้ว
ใส่พัดลมบลูทูธ
นี่นะครับดูเอาเป็นความรู้นะครับคนที่
เดี๋ยวลมไฟฟ้า
ครับนี่ครับ
ไม่เคยถอดรถนะครับ
ถ้าดูช่องผมก็มีสาระครับ
<laughs> สาระเต็มๆครับ
โอ้ยลืมว่ะใส่ไปแล้ว
โอ้อันนี้ลิ้น ซี บี ครับนี่ นี่ลิ้น
ลืมเลยใส่ไปแล้ว
เรื่องอะไรพี่
มันถอดง่ายนี่ว่าจะถอดไดสตาร์ทมาล้าง
บอมบอมบอม
อ๋อใส่เลย ใช้งานก่อนก็ได้
ถอดไดสตาร์ทล้างสตาร์ทง่ายกว่านี้อีก
บอม
ว่ะ
เออเพราะรถมันไม่เคยถอดมาทำเลย
อืม
ไดสตาร์ทมีแต่ขี้ผงผงขี้ฝุ่นแล้ว
มันคืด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 เลยนะ
มันจะฮึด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  คือถ่านมันเริ่มเริ่มเริ่มแตะกับทุ่นน่ะน้อยแหละ
ครับ นี่ครับ
ลิ้น ซี บี
อู้เหมือนรถใหม่เลยอะ เครื่องอะ
บางคนเนี่ยบางคนไปเปลี่ยนแต่แบต คือไดสตาร์ทมันทำงานไม่เต็มไม่เต็มร้อย
อืม ไม่เต็มร้อย
มันจะพาแบตร้อนเวลาสตาร์ทเพราะมันอืด
ครับ
ส่วนมากพี่ก็ถอดมาล้างแหละ
ถอดเลยถอดล้างเลย
ล้างนะ
อืม
ถอดเลย
ยังไม่ว่าง
ยังไม่ว่าง
ถอดทั้งคันไปเลย
เดี๋ยวพี่เก่งก็ต้อง
ประกอบอ่ะ
อืมเดี๋ยวเอาอะไรมาอีก
ยัง
ว่า
ก็เพิ่งสั่งไป
อืม
แกเพิ่งสั่งไป
ครับ
แกเพิ่งสั่งไปเมื่อเช้า
น่าจะได้พรุ่งนี้
ทำได้ อืม
ของทุกวันนี้มันมาไวอยู่
ก็ผมทำพวกนี้เสร็จนะผมถึงได้ไปนู่น
ไปไปไหนครับ
ไป
ไปอบอุ่นไปดูรถจานุ
อืม ครับ
คันรีแม็กนี่บอก
ใช่
อ๋อจานุแมคโครนะ
ที่นั่นคืนเดียวกันอ่ะ ที่คว่ำคืนเดียวกันอ่ะ
ที่ชนพร้อมกันอ่ะ
ที่ชนตอนเดียวกัน
เขา
รถจานุตกทางไง
แกยังไม่เสร็จเลยน่าปั๊มติ๊กอ่ะน่าจะหัก
ทาง
ชุดลูกลอยปั๊มติ๊กน่าจะหัก
อืม ครับ
เพราะรถพวกนั้นอ่ะเป็นทุกคันเวลามันคว่ำเกิดอุบัติเหตุมา ถังชุดลูกลอยในถังอ่ะมันจะกระเด็นออก
อืม
นี่
จับไปจับมาเสียทุกอย่าง
อืม
เขาห้ามจับเนี่ย
ห้ามจับจับอันไหนเป็นเป็นเหตุ
เป็นอันนั้น <laughs> เป็นลางไงพี่
ต่างสังหรณ์
<laughs>
ใกล้วันลอยกระทงเป็นลางสังหรณ์
ครับสำหรับเทปนี้ก็ฝากเป็นความรู้นะครับ ใครเอาไปใช้ก็
ผม ขอบคุณครับ
ใครอยากซ่อมอะไรก็ติดต่อมาได้ครับ
ครับผม
ทางผมเลย
นี่พี่ผมผมผมจะบอกอะไรนะพี่
หรือทางช่างเก่งโดยตรงเลยก็ได้ครับ
นี่
เน้นครับรถ
เดี๋ยว
standard ไม่เน้นรถรถแต่ง
นี่อย่าเพิ่งจบคลิปเลย
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
เดี๋ยว